ที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสามพร้าว ดร.สุวิทย์ เมสินทรี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นได้บรรยายพิเศษหัวข้อการขับเคลื่อนอนาคตของมนุษยชาติ ผ่านการเชื่อมโยงมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ โดยคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ร่วมกับกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมจัดขึ้น งานนี้ค่ะมีนักเรียนนักศึกษาประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก ภายในงานค่ะมีกิจกรรมที่น่าสนใจ เช่นการแสดงนิทรรศการ การบรรยายทางวิชาการ กิจกรรมประกวดนวัตกรรม บี ซี จี ประกวดการแสดงวิทยาศาสตร์ การประกวดโครงการวิทยาศาสตร์ แข่งขันตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประกวดดนตรีโฟกซอง นิทรรศการผลงานนักศึกษาจากสาขาวิชา การออกร้านจำหน่ายสินค้า การแสดงดนตรี ศิลปะและวัฒนธรรม รวมถึงการเล่นเกมลุ้นรับของขวัญอีกมากมายค่ะ
จำเป็นจะต้องใช้ศาสตร์เป็นอย่าง
ประจำสัปดาห์นะคะสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติของเรานะคะจัดขึ้นสามวันด้วยกันนะคะตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึง ยี่สิบแปด